หลงทางเมือยังนอนอยู่คือเก่า สามคืนแล้วบ่แม่นบ่นอนอยู่นี่ ไปเมือ มาหาเจ้าของเด้อ แอ่นอย่าเฮ็ดน้องเด้อแอ่น มาสั่งกาแฟบ่ หือ เมือไป มาหาเจ้าของเด้อ เมืออยู่เรือนเด้อ ไป พู้นบ้านอยู่ทางพู้น หลงบ้านซั้นบ่ หือ อยู่ใกล้ใกล้หนึ่งคือหลง ไปเมือ ชื่อว่าจั่งใดล่ะนี่ หือ ชื่อว่าจั่งใดโต เมือไป แอ่นอย่าเฮ็ดน้อง ให้น้องเมือ บ่จักทางเมือ ไปเมือไป หมู่ลัดบ่เมือบ่ได้บ่ <laughs> ย้านบักแอ่น เมือเด้อ เมือบ้านเด้อ